มึงยิ้มอะไรมึงรู้จักเขาไหม
กูเคยเห็นที่ในทีวีอ่ะ
มึงกินอะไรอ่ะดานโญ่
เนื้อ
กูกินเนื้อนี่แหละ
ลิ้น
กูกินเนื้อเนี่ยกูกินเนื้อเนี่ย
คือว่าคือกูกินหน้ามึงเมื่อวานเย่
เอ อ
มันถามมึงดีๆเลยมันไม่ได้กวนตีนมันอยากรู้ว่ามึงกินอะไร
ไอ้เหี้ยกูตอบแล้วไง
เออ
ไอ้เหี้ยมึงตอบกูมันตีนอ่ะ
โอ้
เอาละไอ้เหี้ยจะต่อยกันแล้วชิบหาย
ไอ้เหี้ย
นักเลงนี่หว่า
เอ้ย ดานโญ่จริงหรือเปล่าที่เขาพูดอ่ะ
แม่งแทงข้างล่างถึงคอหอยเลยอ่ะ
เหี้ย
เรื่องจริง
เรื่องจริงเหรอ
จริงเหรอ
เรื่องจริงอะ
จริงป่ะ
สบายใจไหม
สบายใจสบายใจเหี้ยอะไรล่ะกูยังไม่ได้
สบายใจ มึงคนที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
สบายใจไหม
โตเป็นควายพูดไทยไม่ชัดไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้
ดานโญ่อ่ะเป็นคนต่างประเทศกินอาหารไทย
กินได้
ร้านพิเศษเป็นไง
ไม่กินได้เมื่อกี้ชิมดูเลยก็อร่อยอร่อย
ยังไม่แดกเลยเนี่ยแดกเลยนี่
แดกแต่เนื้อ
ไหน
เมื่อกี้กินเนื้ออยู่ก็
เฮ้ยนี่กินไม่ได้
อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
อร่อยอยู่ อะไรนะ
อะไรรู้จักป่ะ
เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อลิ้น
เนื้อ
เลือฮะ
เนื้อ
ลิ้นวัว
เหลียจบไหม
เลือพ่อมึงอะ
เนื้อ เนื้อที่อะไร
เออเดี๋ยวเหลียมึงจบไหม
เลือ
เนื้อไอ้สัตว์
ครับเขาอยากเห็นมึงป้อนข้าวดานโญ่อะ
มึงมองไอ้เหี้ยอะไร
ป้อน
อ้าวมึงมองหน้าทำไมวะ
ป้อนให้ดูหน่อย คนดูนี่ก็
ดีๆนะมึงอ่ะ
เออ
คอนเทนต์มันตั้งแยะนะไม่อยากดูอยากดูไอ้
ไม่ สมัยเล่นบอลนี่เล่นทีมเดียวกันป่ะ
ทีมเดียวกันพี่
อ๋อเลยสนิทกันเนี่ย
ครับผม
นี่เล่นตำแหน่งอะไร
กองกลางอ่ะ
กองหน้าครับ
นี่ของหน้า
ครับ
อ๋อก็เลยต้องส่งต่อกัน
ใช่ครับ
ต่อกันแต่มันก็ไม่ค่อยส่งกันหรอกพี่
อ้าว
ไปเชียงใหม่มันไม่เคยส่ง
โอ้โห
เอา
ทำไมอ่ะ
มันยิงคนเดียวเลย
แม่งนั่งตุกตุก พอเห็นว่าผมแม่งแอบ
พูดถึงเรื่องบอลไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วก็เห็นกันหมดนะพี่พวกนี้ก็เห็นตะโกนเรียกมาแม่ง
เอายังอีก
มึงหลบพี่
ตะโกนเรียกมาแม่งหลบ
ยังอีกพูดถึงเรื่องบอลอ่ะ
อะไรมึงกลัว
เออมึง
ก็นี่ละ
อะไรอ่ะ
พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เรื่องบอลไง
ไม่ใช่ละ
ในสนาม
ก็กูเห็นมึงหลบมึง
ไม่ใช่ละ
อ่ะ
หลบ
มึงเลี้ยงหลบคนไง
โอ้โห
เอ
ไอ้เหี้ย
แม่มั่วชิบหายเลย
อ ไม่ดานโญ่มึงบอกมึงไม่มีเวลาไปไหนแล้วทำไมตอนคืนเอาไปได้
มึงเป็นอะไรวะ กูส่งบอลเสร็จกูเข้าบ้านอ่ะหลังจากนั้นอ่ะกูดี
อ๋อเข้าบ้านซ้อมบอลเสร็จเข้าบ้านซ้อมบอลเสร็จเข้าบ้าน
ตอนนั้นมึงอยู่กับกูที่อยู่ที่แคมป์อ่ะที่สนามอ่ะมึงไม่ได้เข้าบ้านนี่
เอากูเข้าที่ไหน
ไม่ต้อง
เราไปด้วยกันมั้ง
มึงอย่าถามกู
ดานโญ่อยู่ชอบกะเพราอะไรมั่ง
เนื้อหมูเอ๊ะเนื้อ
เนื้อหมูมึงกินไหนเฮีย
หมูไม่ได้สัส
ไอ้เฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมูมึงแดกไม่ได้
กะเพราเนื้อ ข้าวผัดไข่อะชอบแบบนี้มาก
กะเพราเนื้อกับข้าวผัดไก่
ไอ้สัตว์กะเพราเนื้อกะเพราไก่เฮีย มีเด็ก
มีเด็กแต่ไม่ได้ชอบที่สุดครับใช่
ไม่ใช่ ใช่ไหม
มีเด็กแต่ไม่ได้ชอบที่สุดใช่
แม่นี่กี่ปีแล้ววะยังไม่บอกเลยเนี่ย
ก็มันเป็นเรื่องที่มันต้องพูดอ่ะทุกคนต้องรู้กับสิ่งที่มึงทำกับกู
โอ้โห เอาอย่างไงกูพูดไหม
พูดอะไรอ่ะ
สิ่งที่มึงตามอ่ะ
กูไม่ได้ทำอะไรกับมึง
โอเค
ผมใบ้ให้นะดานโญ่ชอบจังหวัดที่อยู่ภาคใต้ครับ
เฮ้ย
ภาคใต้
หลายจังหวัดนะ
มึงมองหน้ากูทำไมวะ
ก็เราไปหลายจังหวัดแล้วแล้วมึงก็มีทุกจังหวัดเหมือนกัน
เอ้ยพูดมึงมองหน้ากู
ไม่เคยอยู่ห้องเลยมึงอ่ะ
ทำไมชอบภูเก็ตทำไม
ทำไมชอบภูเก็ตเออ เด็กทำไมภูเก็ตทำไมงานดีเหรอ
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมไปเที่ยวที่ภูเก็ต
ภูเก็ต
เที่ยวอะไรไปเที่ยวอะไร
เที่ยว
ไปเที่ยวปกติ
เออก็กูก็ถามมึงก็
ก็ถามก็ตอบดิ
เที่ยวธรรมชาติ
เที่ยวธรรมชาติทะเล
เที่ยวทะเล
มึงทำไมอ่ะ
มันก็ตอบดิมึงจะต้อง
กูตอบแล้วไง
ไอ้เหี้ย
นี่จน
โอ้มึงอะเลี้ยงเยอะนะ
ไอ้เหี้ยจนจะจบรายการมึงยังไม่เลิกเคี้ยวเลยนะ
โอ้ยกูต้องกินดีเป็นเรื่องของกูกูมาตั้งแต่11
นี่เหมือน
โมงอ่ะ
อ่ะ
อ่ะแล้วไง
แม่ มานั่งรอสองคนนี่แหละ
เออ
ควาย
มากี่โมงมากี่โมง
ไอ้เหี้ยด่ากูเฉยเลยไอ้เหี้ย
นัดกี่โมงนัดกี่โมง
อะไรของมึงวะ
นัดกูกี่โมงอ่ะ
นัดกี่โมงบ่ายสองมากี่โมง
11 โมงอ่ะไอ้เหี้ย
แม่งเป็นคนตรงเวลามากมึงเป็นคนไม่ดีนะคนอย่างมึง
เอางี้ดีกว่า